ในเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เด็กๆ หลายคนมักจะนึกภาพไม่ออกว่าการสั่นของสนามไฟฟ้า การสั่นของสนามแม่เหล็ก และการเคลื่อนที่ของคลื่น ที่บอกว่าทั้ง สาม อันนั้นตั้งฉากกันเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้พี่เชียร์มีรูปให้ดูครับ รูปเป็นตามนี้เลย ทั้ง สาม อันจะตั้งฉากกัน ดูทิศทางการเคลื่อนที่ให้เป็นก่อนนะ ถ้าดูไม่ออกเราจินตนาการว่าคลื่นเคลื่อนที่เริ่มต้นจากตรงนี้ และพุ่งไปด้านนี้ไปด้านนี้ ดังนั้นถ้าน้องตอบถูกคลื่นในข้อนี้กำลังเคลื่อนที่ไปในแกน Z นะ พี่เชียร์จะหมุนแกนให้ดูนะ เราจะพบว่าทั้ง สาม อันมันตั้งฉากกันหมดเลย เคลื่อนที่แกนหนึ่งแม่เหล็กแกนหนึ่งไฟฟ้าแกนหนึ่งเนี่ยแหละครับ คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสามารถเดินทางในสุญญากาศได้โดยไม่ต้องอาศัยตัวกลางนะ จะมีอัตราเร็วเท่ากับแสงเลย หรือประมาณสามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาที คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นคลื่นตามขวาง วันนี้ให้น้องดูภาพรวมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก่อน แล้วเดี๋ยวว่างๆจะมาลงรายละเอียดทีละตัวให้นะ ขอโทษทีวันนี้เจ็บคอเสียงเลยแปลกๆหน่อยนะ เห็นภาพเข้าใจแล้วนะ ฟิสิกส์มีคำตอบ